มาทำเวลา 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 นำเสนอข่าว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  มาถูกสักลามาถูกสักลา มาได้ของข่าวมาได้ของข่าว
กับไว นิว
บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์พบกับผมบุคอรีนกะรีมีในข่าวต้นชั่วโมงครับตำรวจมาเลจับกุมประชาชน 15 คนที่เดินขบวนประท้วงเพื่อการต่อต้านการเลือกตั้งภายหลังที่เจ้าหน้าที่ได้เตือนให้สลายตัว สำนักข่าวต่างประเทศรายงานจากกรุงกัวลาลัมเปอร์ประเทศมาเลเซียเมื่อวันที่ 15 มิถุนายนว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจมาเลเซียจับกุมตัวประชาชน 15 คนเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาในการประท้วงที่จัดขึ้นก่อนการชุมนุมทางการเมืองของพรรคฝ่ายค้านในวันที่ 22 มิถุนายนนี้เพื่อต่อต้านการโกงการเลือกตั้งเมื่อเดือนที่แล้วแต่พวกเขาก็ได้รับการปล่อยตัวในเวลาต่อมาโดยทั้งหมดถูกควบคุมตัวซึ่งรวมถึงนักเคลื่อนไหวที่สนับสนุนฝ่ายค้านถูกจับกุมตัวฐานก่อความวุ่นวายในย่านธุรกิจการค้ากรุงกัวลาลัมเปอร์เซนุดดีน อาห์มัดเจ้าหน้าที่ตำรวจท้องถิ่นประจำพื้นที่ดังกล่าวระบุว่าเจ้าหน้าที่ได้เตือนพวกเขาให้สลายตัวแล้วแต่พวกเขาปฏิเสธที่จะทำตามพวกเขาจึงถูกควบคุมตัวไปยังสถานที่สอบสวนทั้งนี้พรรคร่วมรัฐบาลที่บริหารประเทศมาอย่างยาวนานชนะการเลือกตั้งอีกครั้งเมื่อวันที่ 5 พฤษภาคมที่ผ่านมาซึ่งเป็นการเลือกตั้งที่สูสีกันอย่างมากพรรคฝ่ายค้านยืนยันว่ามีการโกงการเลือกตั้งเพื่อให้พรรคบริซานเนชั่นแนลพรรคแนวร่วมแห่งชาติของรัฐบาลชนะการเลือกตั้งแต่นายกรัฐมนตรีนาจิบราซักปฏิเสธข้อกล่าวหาดังกล่าวนายอันวาร์ อิบราฮิมผู้นำฝ่ายค้านจัดการชุมนุมประท้วงทั่วประเทศหลังเลือกตั้งเรียกร้องให้มีการปฏิรูปการเลือกตั้งซึ่งรวมทั้งยกเครื่องคณะกรรมาธิการจัดการการเลือกตั้งซึ่งฝ่ายค้านมองว่ามีอคติ พบกับข่าวไว้ข่าวไวช่วงต่อไปในต้นชั่วโมงหน้าครับอินชาอัลลอฮ์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
มาถูกสักลามาถูกสักลา มาได้ของข่าวมาได้ของข่าว
กับไว นิว